หายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
You have defeated an enemy. Shut down. Ultimate. An enemy has been defeated. Onslaught.
สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับช่อง TK MENG นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็มีตัวละครหนึ่งนะครับที่อยากจะมาแนะนำให้เพื่อนๆนะครับช่วงนี้นะครับจะไม่ค่อยเห็นกันแล้วนะครับตัวละครตัวนี้นะครับเป็นตัวอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับผม สำหรับตัวละครนี้นะครับจะเป็นตัวละครสายเมจนะครับ การโจมตีเวทนะครับ นี่ครับตัวละครตัวนี้นะครับชื่อว่า yue นะครับ ก็จะไม่ค่อยเห็นคนมาเล่นๆกันแล้วเนาะเรามาดู skill ของตัว yue กันเลยครับว่ามี skill อะไรบ้างนะครับเรามาเริ่มกันด้วย skill passive นะครับของ yue นะครับ ทุกๆครั้งนะครับที่ yue ใช้ skill 1และ skill 2นะครับจะทำให้เธอได้รับสัญลักษณ์1ครั้งเมื่อสะสมครบ2ครั้งจะทำให้ skill 1และ skill 2ถูกอัปเกรดนะครับ พร้อมยกเลิก cooldown นะครับของ skill ไปด้วย นะครับ skill นี้นะครับมีความสำคัญมากนะครับ skill passive ของตัวละคร yue นะครับเดี๋ยวเรามาดู skill ที่1กันนะครับ skill ที่1นะครับก็คือ yue เหวี่ยง พัดนะครับเพื่อปล่อยมีดสายลม2เล่มนะครับเป็นแนวโค้งสร้างความเสียหายเวท325นะครับ แก่ศัตรูทั้งหมดในระยะเมื่อใบมีดพุ่งชนกันในระยะประชิดจะสร้างความเสียหาย2เท่าแก่ศัตรูนะครับ ระหว่างที่มีดจะตัดกันนะครับมีดสายลมที่ตัดกันเนาะก็จะสร้างความเสียหาย2เท่านั่นเองนะครับและนะครับเมื่อเราเก็บ stack ได้แล้วนะครับ2 skill นะครับ ที่เราอ่านในเรื่องของ skill passive นะครับก็จะสามารถเพิ่ม ความแรงความโจมตีนะครับของ yue นะครับก็เป็นการปล่อยใบมีดสายลม4เล่มนะครับเป็นแนวโค้งนะครับ ซึ่งต้องบอกว่า passive ตัวนี้นะครับ พอได้เป็น skill อัปเกรดแล้วแรงมากนะครับอ่ะเรามาดู skill ที่2กัน skill ที่2นะครับ yue จะเหวี่ยงพัดเพื่อปล่อยมีดสายลม2เล่มนะครับเป็นแนวโค้งสร้างความเสียหาย325สังเกตนะครับ2อันนี้นะครับ1กับ2นะครับ skill เหมือนกันเลยนะครับแต่ระยะ นะครับจะค่อนข้างที่จะได้ไกลกว่านะครับแล้วก็ ระยะเป็นระยะแบบแนว รัศมีนะครับรัศมีเล็กกว่านะครับ skill ที่1นะครับเหมือนกันนะครับเมื่อเราโจมตีจุด ของตัดของใบมีดนะครับก็จะสร้างความเสียหาย2เท่าเหมือนกันนะครับและ skill ที่อัปเกรดนะครับเหมือนกันเลยครับก็จะสร้างความโจมตี2เท่านั่นเองนะครับให้กับ skill ของ yue นะครับซึ่ง skill ที่เราใช้1กับ2เนี่ยใช้หลักๆอยู่แล้วนะครับ skill ที่3นะครับ skill ulti ของเรานั่นเองนะครับก็คือจะผลักศัตรูเบื้องหน้าให้ถอยหลังไปนะครับสร้างความเสียหายเวท 400% 400 นะครับขณะเดียวกันเธอจะพุ่งถอยหลังนะครับ skill นี้นะครับส่วนใหญ่แล้วมักจะใช้ตอนที่อาจจะเป็นการผลักศัตรูเข้าป้อมนะครับหรือ skill หนีนั่นเองนะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบฮีโร่ตัวนี้กันเลยนะครับว่า มีการใช้ skill แบบไหนบ้างนะครับมา เดี๋ยวเรากด up level ก่อนนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปลอง skill กันเลยครับเราจะลอง skill ที่1และ2ก่อนนะครับว่า มีวิธีการใช้แบบยังไงนะครับซึ่งตัว yue นะครับการใช้งาน skill นะครับค่อนข้างที่จะเข้าใจง่ายมากนะครับเดี๋ยวเรา up ก่อนนะครับ นี่ครับ skill 1 skill ที่2นะครับ เดี๋ยวเรารอ delay แป๊บนึงนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบใช้ skill นะครับ skill ที่1นะครับ รัศมีนะครับจะเป็นแบบวงป้อมๆหน่อยเนาะนะครับเกือบจะเป็นวงกลมแล้วนะครับอันนี้นะครับระยะจะไกลขึ้นนะครับ วงก็จะแคบมานิดนึงนะครับ2 skill ที่2นะครับ ซึ่งเราใช้ในการดักศัตรูได้นะครับ ถ้าเกิดเราใช้ skill ที่1ไม่โดนนะครับระยะมันไกลเกินไปก็ใช้ skill ที่2นะครับก็อยู่ที่ความชำนาญนะครับเห็นไหมครับจะมีหลอดนะครับ delay skill ขึ้นมาสีฟ้าเห็นไหมครับ อันนั้นนะครับก็คือ skill passive ของเราขึ้นมาแล้วนะครับ เอาง่ายๆนะครับเราเก็บนะครับ2 skill นะครับเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับ นี่ครับ1ที่ skill ที่2นะครับเห็นไหมครับหลอดขึ้นมานี่นะครับจะเป็นการโจมตีด้วย4ใบมีดนะครับซึ่งต้องบอกว่าช่วงหลังนะครับ skill นี้นะครับ passive ตัวนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะสร้างความเสียหายให้ฝ่ายตรงข้ามได้เลย นะครับนี่ครับวิธีการใช้งาน นี่ครับ4ใบมีดเห็นไหมครับ นี่นะครับเราใช้ตรงจุดกึ่งกลางนะครับอ่ะต่อไปนะครับเป็น skill ulti นะครับเมื่อเรา up skill ulti แล้วนะครับระยะ ของการมองเห็นเราจะเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงเนาะนะครับก็ถือว่าเป็นข้อดีของตัว yue เลยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะกด up เข้าไป skill ulti ของ yue นะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับก็จะใช้ในการหนีซะส่วนใหญ่นะครับจะไม่ค่อยได้ใช้ในการโจมตีสักเท่าไหร่นะครับหรือเราจะใช้ปิดฉากตัวละครก็ได้นะครับในการ kill นะครับในกองไฟนะครับเพื่อจะถอยหลังตัวเราออกมา ก็เป็นไปได้นะครับแต่ส่วนใหญ่แล้ว yue นะครับจะไม่เข้าไปอยู่ในกลางวงเนาะ นะครับการยืนของ yue นะครับก็จะยืนเหมือน carry เลย นะครับนี่จะอยู่นี่ครับ skill ulti นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ skill เอาใหม่นะครับใช้ skill 1 skill 2นะครับขึ้นมาแล้วครับหลอด passive นะครับเห็นไหมครับเป็น4ใบมีดอย่างนี้นะครับเราก็กดไปเลย นี่นะครับ หลักการใช้ skill ของ yue ก็ง่ายๆประมาณนี้เลยครับไม่ยากนะครับไม่ยาก นี่นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ skill นะครับ ulti ให้ดูนะครับ นี่ครับ ulti นะครับสามารถใช้ดันไปผลักไปข้างหน้าแล้วก็ผลักฮีโร่ฝั่งตรงข้ามไม่ถอยหลังไปได้ นี่ครับเราสามารถผลักฮีโร่ฝั่งตรงข้ามได้นะครับเห็นไหมครับแต่ตัวเราก็กระเด็นไปฝั่งตรงข้ามนี่เนาะซึ่งไม่เป็นผลดีกับเราเลยนะครับเราอาจจะโดน ปิดล้อมแล้วก็ตายได้นะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้ในการหลบหนีนะครับหรือไม่ก็เป็นจังหวะ fight สุดท้ายนะครับที่เราจะได้ใช้เนาะ นะครับสร้างความโจมตีให้เรานี่ครับเห็นไหมครับ ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามก็กระเด็นไปเลยนี่นะครับนี่ นะครับซึ่งก็อยู่ที่เพื่อนๆนะครับจะประยุกต์ใช้ในตอนไหนนะครับขั้นตอนไหนนะครับในการใช้ skill ulti นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยเวลาเราใช้นะครับ skill 1 skill 2ก็เหลือๆแล้วครับ skill ที่3เนี่ยผมเก็บไว้เลยไว้สำหรับ การหนีนะครับ เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราก็มาดูกันในเกมกันเลยครับว่ามีวิธีการเล่นการเดินเกมแบบไหนบ้างอย่างไรบ้างนะครับสไตล์ TK MENG ครับ นะครับสำหรับเกมนี้นะครับก็ลง rank อีกเช่นเคยนะครับเราก็ได้หยิบตัว
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
yue นะครับวันนี้เราได้เล่นตำแหน่ง mage นะครับก็หยิบ yue ลงมาเล่นนะครับเป็นฮีโร่ที่ไม่ได้เล่นมานานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเราจะมีวิธีการเดินเกมอย่างไรบ้างนะครับสำหรับ yue นะครับ
ยินดีต้อนรับสู่
มาครับเรามาดูกันในเกมกันนะครับว่าจะมีวิธีการเล่นแบบอย่างไหนบ้างนะครับสำหรับ
ROV
yue นะครับในการเดินเกมเพื่อให้ได้รับชัยชนะนะครับไป เดี๋ยวเราเข้าเลนกลางนะครับในช่วงต้นเกมนะครับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ต้องบอกว่าตัวละคร yue นะครับช่วงหลังนะครับเป็นช่วงที่
Affection.
พอเวลาตัว yue เกิดแล้วนะครับเป็นช่วง ที่น่าหงุดหงิดมากนะครับสำหรับฝ่ายตรงข้ามนะครับเพราะว่าการโจมตีของ
It means nothing to me.
yue นะครับบางทีเรามองไม่เห็นนะครับทำให้เราหลบ skill ของ yue ได้ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ ซึ่งมันก็เป็นผลดีกับเรานะครับแล้วก็ skill นะครับค่อนข้างมี ความรุนแรงนะ
I was born to rule.
ครับรุนแรงอย่างสูงเลยนะครับ ใช้ในการ
This is my destiny and my burden.
kill ฝั่งตรงข้ามได้อย่างดีเลย ครับ นี่ครับเราก็ได้ stack นะครับ passive ขึ้นมานี่ครับ โอกาสนะครับช่วงแรกแล้วก็ต่อไปก่อนเนาะนะครับ skill เรายังไม่แรงเต็มที่นะครับ แต่ข้อดีของ yue นะครับคือเราไม่ต้องเข้าไปใกล้ๆมากนะครับเราก็สามารถโจมตีนี่นะครับอย่างนี้ได้เห็นไหมครับ นะครับเห็นไหมครับฝั่งตรงข้าม
Uh-huh. Just as I expected.
เสียเลือดไปเยอะเลยครับเราก็ได้ต่อในช่วงแรกด้วยนะครับสำหรับเลน carry นะครับ เราก็เดินมาเติมสำหรับเลน carry นิดนึงนะครับมีในส่วนของทีรี่นะครับ
Affection.
ป้อมเลนกลาง ของเราถูก
It means nothing to me.
โจมตี
มาครับเรามาเดินมาเติมทีรี่เราสังเกตนะครับลองเช็คป่านิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ skill เรานะครับ
Uh-huh.
passive เรา ท่า 2นะครับ
Just as I expected.
ไกลมากนะครับเกือบสุด ขอบป้อมเลยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่ามีประโยชน์มากนะครับแล้วฝั่งตรงข้ามต้องบอกว่าหงุดหงิดมากนะครับ
ต้องการกำลังเสริม
ยืนก็ยืนยากเนี่ยเห็นไหมครับ
Go unheard.
จังหวะนี้นะครับเรายืนเช็คป่าเลยครับ
Treasures go unseen.
เรายืน นะครับเห็นไหมครับใช้ skill ulti นะครับค่อนข้างที่จะมีความรุนแรงนะครับในช่วงต้นเกมนะครับถือว่ารุนแรงเลยทีเดียว นะครับจังหวะเมื่อกี้เราต้องออกมาก่อนนะครับไม่งั้นเราจะอาจจะตายได้ นะครับเจอกับลาวิวนะครับยิงรัวยิงเร็วนั่นเอง ไปครับเราก็เดินกลับเลยนะครับจังหวะนี้นะครับผมไม่แน่ใจนะครับว่าเราจะโดน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ซ้อนพุ่มหรือเปล่านะครับก็เลยเดินอ้อมมาฝั่งนี้นะครับนี่
Affection?
เพราะว่าต้องบอ กว่า yue นะครับ
It means nothing to me.
ตอนนี้ skill ulti ก็ยังไม่มีนะครับถ้าโดนดักพุ่มนะครับเรียบร้อยแน่นอน เห็นไหมครับนี่ skill ulti มาครับเราปรากฏ up นะครับก็ระยะการมองเห็นของเรานะครับจะได้ไกลมากยิ่งขึ้น ข้างล่างมีประเด็นนะครับเราเดินมาเติมนะครับ
Imperial palace admired by all is
นี่ครับ คอยใส่ skill เข้าไปครับ
โจมตี
far from glamorous.
ใส่เข้าไปนี่นะครับ
It is but an open wound surrounded by sharks.
ก็ถึงทำให้ฝ่ายตรงข้ามนะครับต้องกลับ บ้านกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับซานิสนะครับ
ศัตรูเลนดักหายไปแล้ว
มาครับเราลองดูใน map นะครับต้องหมั่นดูใน map เรื่อยๆนะครับเพราะว่า เราจะโดน
ถอย
ฝั่งตรงข้ามนะครับโถมมาเราก็ต้องดูสังเกตให้ดีนะครับเพราะว่าเราจะไปยืนแนวหน้า ตลอดนะครับเรากลับไม่ได้นะครับ skill ulti เราก็ได้ถอยแค่นิดเดียวนะครับผลักศัตรูนิดเดียวถ้าเกิดว่าโถมมาเยอะนะครับเราก็เรียบร้อยเหมือน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
กัน
I was born to rule.
นะครับนี่นะครับ
This is my destiny and my burden.
เราก็ดูนะครับทีรี่ไปจัดการเคลียร์ wave ให้เราแล้วนะครับเราก็มายังยืนเล่น carry ต่อไป จังหวะนี้นะครับเลือกเล่นได้เลยครับฝั่งตรงข้ามยังไม่มาทำอะไรเนาะ นี่นะครับอาย่าบอกไปฟาร์มแล้วครับ บอกไปฟาร์มนะครับซิลยืนนานนะครับไม่ยอมไปฟาร์มสักที
It means nothing to me.
โอ้ยโดน skill ไปครับ จังหวะนี้นะครับอ่ะเราเขาไม่ตามเนาะเราก็เอาต่อนะครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ค่อยๆตอดนะครับค่อยๆตอดให้เขา กลับบ้านได้ยิ่งดีนะครับนี่ทีรี่นะครับใช้ ulti มาแล้วครับ นี่ครับมวยมานะครับ เห็นไหมครับการเช็คพุ่มได้ดีเลยครับ skill ของ yue นะครับ ต้องบอก skill yue นี่เช็คพุ่มได้อย่างดีมากนะครับไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อเลยได้ไกลด้วยครับ แต่แค่เราต้องยืนให้ถูกจังหวะนั่นเองนี่นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับผมใช้ skill เลย
Ally
เสียดายนะครับจังหวะนี้นะครับถ้าเรามีแท้งนะครับเราน่าจะได้ kill เนาะ
Power.
นะครับ
My
นะครับ
แนว
victory is
เราก็เสียเพิ่มไป 1 แล้วครับ
ป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
จังหวะนี้นี่ครับนี่ เรียบร้อยครับผมเราก็สามารถใช้ passive นะครับของ yue เก็บ kill ไปได้นะครับ สำหรับอลิสนะครับ มานะครับเราก็ถอยมาก่อนนะครับ ฝั่งตรงข้ามอยู่ในพุ่มแล้วนะครับนี่นะครับเราทำการเช็คพุ่มนิดนึง อยู่พุ่มบนนะครับตรงนี้นะครับนี่นะครับซานิสวิ่งมาแล้วนะครับ เราถอยมาก่อนถอยมาก่อนเลยนะครับ เราเตรียมใช้โจมตีนะครับนี่นะครับเราก็สามารถเก็บ kill ไปได้อีกหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับวิธีการเล่นนะครับ yue
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ค่อนข้างที่จะเข้าใจง่ายมากและเล่นง่ายมากนะครับในการเล่นแค่เราต้องยืนถูกตำแหน่งนะครับไม่ให้เราโดนปิดล้อมเท่านั้นเองนะครับถ้าเราปิดล้อมนะครับโอกาสตายผมให้เลย 70-80% นะครับตายสูงนะครับโอกาสที่จะหนีได้ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ
Uh-huh. Just as I expected.
มาครับเราก็เริ่มแรงเรื่อยๆแล้วครับ
Deadly
นี่ครับนี่
Dodging is futile!
นี่ครับอาย่าครับบอกเพื่อนนะครับซิลไปฟาร์มมั่งนะครับซิลเล่นตัวฟาร์มไม่ค่อยได้ฟาร์มนะครับเดินมากับเพื่อนตลอดเลยนะครับจะมา kill อย่างเดียวเลยนะครับ นะครับมูลาดหัวเราะครับ นะครับแมตช์นี้ต้องบอกว่าเป็นแมตช์ที่ชิลๆนะครับเล่นกันอย่างชิลๆเลยนะครับเพราะว่าเราก็สามารถใช้ yue นะครับในการกดฝั่งตรงข้ามได้เลยเห็นไหมครับฝั่งตรงข้ามเข้ามายากมากโอ้โหไหม ครับ
It means nothing to me.
เมื่อกี้นะ ครับ ครึ่งหลอดนะครับครึ่งหลอดเลยนะครับ skill passive ของ yue นะครับ ต้องบอกว่าแรงมากนะครับแรงมากแรงมาก
Worthy.
นี่ครับซิลมาอีกแล้วนะครับซิลมาอีกแล้วนะครับ ซิลห่วงเพื่อนนะครับจะมา gank กับเพื่อนตลอดนะครับมา <laughs> ซิลจะกดเข้าไป ulti นะครับนี่เรียบร้อยนะครับเก็บไปนะครับเรา ไม่เป็นไรครับเพื่อนเก็บไปนะครับก็เหมือนเราได้เหมือนกันทีมเดียวกันนะครับฟาร์มรวยนะครับเราก็มีโอกาสชนะสูงเหมือนกันนี่ครับเรากด skill เลยครับโอ้โหเสียดายนะครับถ้าเกิดซานิสไม่วิ่งเรามีโอกาสได้ kill อีกนะครับ นี่จังหวะนี้นะครับเราก็มีโอกาสนะครับได้ป้อมนะครับ ทีรี่นะครับ
I seek heroes of the land.
เป็นฮีโร่ตัวหนึ่งนะครับที่ในการ
Join my
ตีป้อมได้เร็วมากนะครับสำหรับ skill 2ของทีรี่นะครับ นี่นะครับ โอ้โหเนี่ยป้อม แตกรัวๆเลยก็ว่าได้นะครับนี่นะครับเรากด skill ไปครับนี่ครับเห็นไหมครับ skill ของเราใบมีด4ใบมีดนะครับ passive ของเรานี่ต้องบอกว่าโคตรแรงเลยครับโคตรแรงจริงๆนะครับ เรียบร้อยครับทีรี่เก็บไป
Affection?
นะครับต้องบอกว่าตานี้นะครับ ก็เป็นเกมที่เร็วนิดนึงนะครับเพราะว่า
Nothing to me.
เรากดฝ่ายตรงข้ามได้แทบจะทุกเลนเลยไหมครับ มูลาดนะครับก็กดด้านบนได้นะครับฝั่งตรงข้ามแทบทำอะไรไม่ได้เลยโอ้เราโดนไปแล้วครับส่วนของแรดนะครับ นี่ครับนี่ครับตัวเรานะครับก็ต้องบอกว่าตัวเราก็เปราะนะครับไม่ได้แข็งเลยนะครับก็ต้องพยายามนะครับอย่าโดนโจมตี นะครับอย่างแรดนะครับโดนไปชุดเดียวนะครับชุดครึ่ง ชุดเดียวนะครับผมว่าชุดเดียวด้วยซ้ำนะครับตายถ้าพลาดขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราก็ต้องเดินอย่างระวังนะครับถึงว่าเกมเราจะนำแล้วนะครับเราก็ต้องเดินอย่างระวังนิดนึง นี่ครับ skill เราแบบ แรงมากเห็นไหมครับ kill ไปเลย ultimate ไปเรียบร้อยนะครับ จังหวะนี้นะครับเราก็ดูจังหวะนะครับว่าเราสามารถทำเกมได้ไหม นะครับเพราะเราก็เตรียมจะจบแล้วนะครับเพราะว่าไม่มีอะไรครับฝั่งตรงข้าม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
นะครับหาจังหวะกันนิดนึงนะครับถ้ายังไม่มีจังหวะถอยมาก่อนนะครับพอเพื่อนถอยแล้วเราต้องดูแนวเพื่อนด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเราจะไปยืนโดอยู่คนเดียวนะครับไม่ได้นะครับไม่ได้เด็ดขาด
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ตัวเราไม่ได้ยืนได้ขนาดนั้นนะครับแต่
I was born to rule.
ว่าการโจมตีนะครับ damage ของ เรา
This is my destiny and my burden.
มันค่อนข้างที่จะสูงนะครับ นี่ครับมูหลาดบอกให้ dark บ้างฟาร์มนะครับ ให้ฟาร์มนะครับ ไปเก็บ dark บ้างนะครับ แต่พูดถึงนะครับตานี้นะครับถึงเราไม่ได้ dark นะครับเดี๋ยวเราก็จะจบภายในไม่เกิน10 นาทีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเกมออกมารูปนี้เนาะนะครับใกล้ชิดขนาดนี้แล้วน่าจะไม่พลิกโผนะครับดูจากสถานการณ์นะครับแล้วก็
I seek heroes of the land to join my cause.
อลิสนะครับอลิส ก็เป็นตัวที่ ต้องบอกว่าเกมนี้นะครับอลิสใช้ skill ไม่ค่อยโดน นะครับไม่ค่อยโดนเลย
Power. My victory is imminent.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
นะครับ roam ทำเกมไม่ได้นะครับเราก็ยิ้มนะครับต้องบอกว่ายิ้มเลยทีเดียว นะครับในการเล่นนี่นะครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
นี่ครับ เราไม่ค่อยโดนนะครับส่วนใหญ่คนอื่นก็จะโดนเนาะ skill ของอลิสนะครับ แต่ไม่ค่อย โดนเรานะครับ
I was born to rule. This is my destiny and my burden.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
นี่ครับนี่นะครับเข้ามาอย่างนี้นะครับ ต้องถอยทุกลายนะครับนี่ต้องถอยทุกลายนะครับ อย่าแหยมนะครับอย่าแหยมเข้ามาอย่างนี้นะครับฝั่งตรงข้ามนะครับถอยก่อนกดถอยก่อน ulti ถอยมาก่อนนะครับให้ยืนแล้วระดับแล้วไอ้ระนาบเดียวกับเพื่อนนะครับอย่าไปยืนแหลมนะครับ
My victory is imminent.
อย่าแหลมเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าเรามีฝั่งซานิสนะครับตบเรา2ทีก็ตายแล้ว
Deadly
นี่ครับเห็นไหมครับก็ยังโดนนะครับไปปลายนะครับ นี่นะครับเกือบนะครับฝั่งตรงข้ามเกือบเลยทีเดียว อ่ะ dark ของเรามาแล้วนะครับเราเตรียมจบครับ มาครับนี่ครับกด skill รัวๆได้เลยครับนี่นะครับ เราก็เก็บไปอีกหนึ่งนะครับนี่นะครับเก็บไปอีกนะครับ นะครับเกือบนะครับโดนมวยนะครับ เรียบร้อยครับเราก็มาจบเกมอย่างชิวๆนะครับสำหรับ yue นะครับวันนี้นะครับก็หวังว่าข้อมูลที่ผมมานำเสนอวันนี้นะครับก็จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับก็จะเป็นสไตล์การเล่น แบบฉบับของ TK MENG นะครับ สำหรับ ข้อมูลใดนะครับที่อาจจะมีผิดพลาดบ้างนะครับก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ ใครนะครับก็อยากจะให้เกิดเพิ่มเติมหรืออะไรนะครับก็สามารถพิมพ์มาในคอมเมนต์ของช่องเราได้เลยนะครับใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของช่อง TK MENG ของเรานะครับโอเคครับไปแล้วครับสวัสดีครับ